ชลบุรีเหรอครับอาจถ้าพูดถึงสีน้ำครับมันอาจจะไม่ไม่ใช่แบบว่าสวยหรูอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าก็คือมันได้บรรยากาศแล้วก็สงบมากกว่าครับจริงๆถ้าแบบ ใครคิดไอเดียไม่ออกผมว่าริมทะเลช่วยได้นะเพราะมันเป็นเหมือนบรรยากาศเงียบและสงบอย่างเงี้ยครับมันผมว่าช่วยได้เยอะเลยครับ ผมว่าผมน่าจะน่าจะอยู่นี่น่าจะเริ่มนานกว่าบ้านแล้วครับอยู่มาสิบกว่าปีแล้วก็ชอบบรรยากาศอย่างเงี้ยครับแบบมีส่วนนะครับที่แบบไม่อยากย้ายทีมแบบไปไหนเลยเพราะว่าแบบที่นี่มันแบบเหมือนเป็นครอบครัวไปแล้วครับผมแล้วก็ มีทะเลให้ดูทุกวันมันก็โอเคครับผม ผมฉัตรมงคล เรืองฐณโรจน์นะครับอยู่สโมสรชลบุรี เอฟ ซี นะครับผมเล่นตำแหน่งแบ็กซ้ายครับผม
วิถีลูกหนังท่ามกลางท้องทะเลเมืองชลบุรี ได้หล่อหลอมให้ฉัตรมงคล เรืองฐณโรจน์เติบโตอย่างแท้จริงบนเส้นทางฟุตบอล โดยเฉพาะแนวคิดที่กล้าผลักดันนักเตะเยาวชนทัพฉลามชล ลงสนามในฤดูกาล สองพันยี่สิบ ต่อ สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งส่งผลให้ตัวเขาได้ลงเล่นบนเวทีไทยลีก พร้อมทั้งทำประตูในรอบชิงชนะเลิศฟุตบอลถ้วย เอฟ เอ คัพได้ในที่สุด
ผมเป็นคนจังหวัดปทุมธานีครับผมใช่ครับแล้วก็ก็คือก็ตอนเด็กๆก็หาเล่นฟุตบอลแถวๆนั้นแหละครับแบบเล่นแบบไม่ได้จริงจังอะไรมากครับตอนแรกครับใช่ครับผมก็ไม่ไม่ไม่คิดว่าจะได้มาชลบุรีด้วยครับผมแต่ว่าก็มีเขาจัดรายการแข่งรายการหนึ่งครับชื่อรายการบินหลาครับผมเหมือนแบบอาจจะเข้าตาหรือเปล่าครับอะไรเงี้ยครับเขาก็เลยแนะนำมาให้ทดสอบที่ Academy ชลบุรีครับก็อย่างแรกที่เข้าไป Academy เลยนะครับผมก็เรื่องแบบฟุตบอลนี่ก็จะแบบคือเป็นบอลระบบเลยครับผมเทคนิคทักษะอะไรแบบแน่นมากครับตอนนั้นรู้สึกจะเป็นตอนที่พี่ยิมขึ้นมาเนี่ยครับแล้วก็แบบเป็นแรงฮึกเหิมว่าถ้าเราดีเขาก็ผลักดันเราขึ้นไปครับผม คิดเสมอเลยว่าแบบยากมากครับรุ่นหนึ่งจะมีสักคนสองคนอย่างนี้มันตอนแรกตั้งเป้าไว้สัก เกินยี่สิบเนี่ย <laughs> ถึงค่อยขึ้นมาไม่คิดว่าจะได้ขึ้นมาเร็ว ขนาดนั้นนะเพราะว่าเป็นการเสี่ยงด้วยครับผมสถานการณ์ทีมกำลังแย่อย่างเงี้ยแล้วก็แบบไม่เสริมตัวอื่นแต่กลับผลักดันเยาวชนขึ้นมาอะไรเงี้ยมัน ถ้าถามประสิทธิภาพเยาวชนที่ขึ้นมามันก็ยังไม่มีประสบการณ์มากครับตอนนั้นนะครับแบบแต่งงว่าที่พี่เตี้ยเขาแบบเขากล้าแลกมากเลยครับเขา ก่อนจะเปลี่ยนลงเขาจะบอกว่าแบบ ไม่ไม่ต้องคิดอะไรแบบ เอาเท่าที่ตัวเองมีอยู่ก็พอไม่ต้องไปแบบทำแบบเกินความสามารถของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับแบบมันเลยแบบเวลาลงไปมันเลยแบบเล่นเป็นอิสระครับผมใช่ครับ ถือว่าอยู่ในการคาดหมายอยู่ครับเพราะว่าโค้ชเขาก็จะบอกว่าแบบ บอลลีกก็เพราะรู้อยู่แล้วว่ามันมันยากครับผมเขาเขาก็จะเลยมุ่งไปบอลถ้วยครับเขาบอกแค่ว่าแบบ ลงไปแบบโชว์ให้เขาดูว่าทีมเราไม่ใช่ที่คนเขาประนามกันว่าเอ้ยชลบุรีเล่นรับรอโดนอะไรอย่างเงี้ยแบบแล้วเราก็พิสูจน์ให้เขาเห็นแล้วก็จนเข้าเข้าชิงได้ครับ ชิงชนะเลิศก็ได้ยิงครับผมยิงเข้าไปลูกลูกแรกเลยครับก็ ตื่นเต้นเลยครับตอนนั้นตื่นทำตัวไม่ถูกเลยแบบดีใจแบบสุด ตอนนั้นคือแบบไม่คิดอะไรแล้วเลยคิดคือแบบยิงเข้าเลยเหรออะไรเงี้ยครับแบบไม่น่าเชื่อตัวเอง ก่อนยิงประตูเขาก็ไม่ได้ไม่ได้วางแท็กติกนะแต่มันเป็น ช่วงเราดื้อด้วยครับเราเราไม่ได้ฟังเลยเราก็วิ่งไปดุ่มๆแล้วบอลมันก็มาตกใส่เท้าพอดีครับ <laughs> ฟรีคิกครับผมพี่พี่พี่แลน่าจะเปิดมาครับใช่ครับแล้วก็สอดไปยิงครับเกมนั้นก็ แค่แค่นิดเดียวเองนะพี่แบบผมก็แบบ ผิดหวังเสียใจอยู่นะครับแต่ก็ ผลมันออกมาอย่างนั้นแล้วก็ทำอะไรไม่ได้แล้วครับ <laughs> สร้างครับผมมันรู้สึกว่ามีความมั่นใจมากขึ้นครับผมมัน มันทำให้แบบเราฮึกเหิมมากกว่าเดิมด้วยครับผมและแบบอยากพัฒนาไปเรื่อยๆเลยครับ
ความรับผิดชอบที่สูงในตำแหน่งแบ็กซ้ายตัวหลักทัพฉลามชลได้เป็นทั้งความกดดันตลอดจนแรงผลักดันในการพัฒนาตนเองสำหรับฉัตรมงคล เรืองฐณโรจน์ แน่นอนว่าการก้าวขึ้นสู่ทำเนียบทีมชาติไทยพร้อมทั้งพาสโมสรชลบุรี เอฟ ซี ลุ้นแชมป์ไทยลีกในฤดูกาลนี้ย่อมเป็นผลจากการทำงานอย่างหนักตลอดสามฤดูกาลที่ผ่านมาของตัวเขา
จริงๆผมเป็นคนถนัดขวาครับผมแต่ว่าตอนนั้นมี รายการหนึ่งอะครับเขาเหมือนเปิดเปิดสอนบอลนะครับชื่อน่าจะรายการโค้ชครับแข้งทองครับตรงเกษตรครับผม ก็มีอาจารย์สุรัตน์สุทินมา มาสอนให้ครับผมก็เขาผมเตะเท้าขวาเขาก็เขาก็ตีเขาบอกว่า ไม่เอาให้เตะก็ฝืนให้ผมเตะเท้าซ้ายครับแล้วเขาก็มาบอกทีหลังว่าแบบเตะเท้าขวามันแบบคนมันมันเตะเยอะแล้วอะไรเงี้ยครับเลยเป็นว่าเราเล่นได้สองเท้าครับผมมันรู้สึกว่าแบบได้เปรียบคนอื่นด้วยครับ ก็อย่างจังหวะสกัดบอลแล้วก็จังหวะ แปรบอลอะไรเงี้ยจังหวะดึงอะไรเงี้ยมันคล่องตัวมากกว่าครับใช่ครับเพราะว่าขวาเราก็เล่นเป็นอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่แต่ตอนนี้อาจจะไม่เท่าเท้าซ้าย <laughs> เพราะตอนนี้เล่นแต่เท้าซ้าย ผมผมมองว่าอยู่ที่ความสามารถมากกว่าครับผมเพราะว่า โค้ชเตี้ยเขาคอยเขาก็บอกประจำครับว่าเขาไม่ต้องการคนเก่งไม่ต้องการแบบคนเทคนิคดีเขาขอคนขยันและแบบตั้งใจฟังอะไรเงี้ยครับเพราะถ้าขยันมันก็สุดท้ายมันก็ต้องเก่งครับถ้าคนขยันครับผมใช่ ก็พี่อุ้มกับพี่ก้องเนี่ยครับแบบคือก็ชอบเล่นตำแหน่งนี้ก็คือดูสองคนนี้เป็นไอดอลเลยครับถ้าอย่างพี่อุ้มก็เสียบอลยากแล้วก็ฉลาดอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ไม่ได้ว่าพี่ก้องไม่ฉลาดนะแต่พี่ก้องก็จะเป็นมุ่งมั่นดุดันแบบวิ่งชนวิ่งใส่อะไรเงี้ยแบบ ครับเขาตัวรอดเก่งครับพี่พี่ก้อง ครับเป็นเป็นความภูมิใจของผมด้วยครับแล้วก็มันก็เหมือนความฝันตั้งแต่เด็กด้วยครับผมก็เป็นความภูมิใจตั้งแต่เด็กแล้วก็เป็นความภูมิใจของพ่อแม่ด้วยครับผมที่ พ่อแม่เขาจะคอยบอกผมเสมอว่าแบบ แบบเขาภูมิใจครับผมที่แบบเห็นผมมาถึงจุดนี้ได้อะไรเงี้ยแต่เขาก็บอกว่าอย่าอย่าลืมตัวเองแล้วก็อย่าหลงตัวเองครับ อย่าคิดว่าตัวเองเก่งให้พัฒนาต่อไปครับ เกินวัยหรือเปล่าผมไม่รู้ครับแต่มันก็ก็เหมือนแบกรับความกดดันไว้ด้วยครับอย่างเราขึ้นมาเราเคยทำเต็มที่อย่างเงี้ยถ้าวันไหนอะครับเราวันนั้นเราอาจจะเล่นไม่ดีอย่างเงี้ยครับคนก็ประณามแล้วครับว่าแบบว่าขึ้นมาแล้วลืมตัวอะไรอย่างเงี้ยครับมันยิ่งต้องทำให้มากกว่าเดิมครับผมยิ่งต้องพัฒนามากกว่าเดิมครับเพราะว่า เพราะว่าคนที่ขึ้นมารุ่นหลังๆเนี่ยครับเขาก็เขาก็จะคอยเบียดขยี้อยู่แล้วครับผมมันก็ต้องเราก็ต้องรีบผลักตัวเองฉีกไปฉีกไปเรื่อยๆครับ ผมว่าส่วนหนึ่งก็อาจจะเริ่มเข้าขากันนะเพราะว่าเล่นกันมาก็สองปีแล้วที่ขึ้นมาอย่างเงี้ยมันนี่เข้าปีที่สามแล้วมันก็เลยแบบรู้สึกว่ามันเริ่มลงตัวแล้วครับผมแล้วมีอะไรเราก็คอยแชร์ไอเดียกันตลอดครับแล้วทุกคนก็ ช่วยช่วยกันสู้ไปครับผมปีนี้รูปแบบมันอาจจะไม่สวยหรูเหมือนแบบว่าแต่ผลงานมันคือชนะครับผมเหนือความคาดหมายครับผมก็ ผมก็ไม่คิดว่าเราจะไปชนะ บี จี ได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็แบบมันรู้สึกว่ามันเป็น สิ่งตอบแทนที่เราขยันกันมาครับผมช่วยสู้กันมาครับ ผมว่ามีโอกาสนะครับผมแต่มันก็ต้องช่วยช่วยกันแบบพัฒนากันขึ้นไปเรื่อยๆครับผมผมว่าถึงจุดนั้นเราทำได้ครับผมทำได้ครับ
ดานิโลตรงกลางมีฉัตรมงคล ดานิโลปาดมาลูกนี้ชาร์จเรียบร้อยครับสองต่อศูนย์ เพราะห้านัดก่อนนั้นยิงไม่เคยเกินลูกเลยนะครับชลบุรี แม่วันนี้ทำได้สอง
วัฏจักรของท้องทะเลอาจเปลี่ยนแปลงไปในแต่ละฤดูกาล หากแต่ชลบุรี เอฟ ซี ก็ยังเป็นทีมฟุตบอลที่มีความหมายต่อจิตใจของฉัตรมงคล เรืองฐณโรจน์อย่างไม่เคยเปลี่ยนไป เมื่อสายลมแห่งความสำเร็จไม่เคยพัดพาให้ตัวเขาไหวเอนจากจุดยืนอันภาคภูมิใจของตนเองร่วมกับสโมสรแห่งนี้
ผมว่ารวดรวดเร็วมากครับผมมัน มันเหมือนมันแบบเหมือนเรา เหมือนเราเพิ่งเพิ่งนอนเมื่อวานแล้วตื่นวันนี้แล้วมีมีมีชื่อเสียงแบบว่าโหแบบไวมากครับแบบแค่พริบตาเดียวนะครับผม ผมว่าชื่อเสียงเป็นสิ่งที่ชั่วคราวมากกว่าครับเพราะว่า ชื่อเสียงอาจจะไม่อยู่กับเราตลอดก็ได้ครับถ้าเรา ทำแบบพฤติกรรมหรือว่าอะไรที่มันทำร้ายตัวเองชื่อเสียงตัวเองอย่างเงี้ยครับ ผมว่าชื่อชื่อเสียงก็ก็น่ากลัวครับถ้าคน หลงระเริงกับมันนะครับผมว่าน่าจะเรียบร้อยเหมือนกันครับ ชลบุรีมีความหมายกับผมยังไงล่ะครับก็มีความหมายกับผมมากครับผม ก็เป็น เป็นทีมที่เป็นทีมที่ดีอยู่แล้วอบอุ่นมากครับผมแล้วก็ เขาใช้คำว่าเป็นครอบครัวดีกว่าครับผมใช่ครับมีอะไรเราก็คอยแชร์กันตลอดครับเรา จะพูดกันตรงๆเลยครับผมเราจะแบบไม่ไม่ไปลับหลังกันเองอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ต้องตอบแทนด้วยการขยันแล้วก็ทำผลงานให้ให้ดีครับผมให้สโมสรอยู่แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆครับผม